มีเซครับแก้ไขมาเอาหนูรับได้แล้วครับเก็บแต้มได้หรือเปล่าครับ เทเตะมาดีครับโดนเหยียบแล้วครับ กะลาเหยียบใส่หัวเน็ตเลยครับลูกนี้ครับสวย เอาโดนกะลาเกี่ยวครับ เรียบร้อยดีครับอย่างนี้ครับ ลากไปอย่างนี้จะเหลือแล้วครับเอาโดนเกี่ยวครับ เจ้าเท่โอ้เอาโดนเกี่ยวโอ้ลูกพลิกเน็ตลงครับ เสิร์ฟไล่มาโอ้โหกะลายังทันครับ โอ้โห เสิร์ฟยอดกะลารับหลังเท้าเลยครับ แต่หยอดสวยครับสวยยกสวยเตะดีครับ ครับลากหัวไปอย่างนี้ก็เรียบร้อยดีครับ ยกสวย เตะดีครับ ลากสวยแต่หยอดเอาโดนเกี่ยวครับ เจ้าเท่เก็บแต้มได้ไหมครับโอ้ไม่ข้ามครับ เจ้าเท่รอเตะฝังหน้าอย่างเดียวครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เหลี่ยมที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้นะครับ คือเจ้ากะลานะครับ เสื้อสีเหลืองนะครับ เจ้ากะลาต่อ 2-1 ครับ ต่อค่ายอินธรรมระนะครับ ฝั่งทางด้านโน้นนะครับ ฝั่ง2คนนะครับ ก็มีเจ้านุครับกับ เจ้าเท่ครับ ถุงเท้าสีแดงคือเจ้าเท่นะครับ เป็นตัวเตะนะครับ กะลาเสิร์ฟไปเจ้านุเปิดมีเซครับ ยกมาอย่างเงี้ยเจ้าเท่เตะ แตะหยอดได้ดีครับ เจ้าเท่เป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ เท่เสิร์ฟไล่สายมากะลาเอ้ามีเซครับ แก้ไขมาเอานุรับได้แล้วครับ เก็บแต้มได้หรือเปล่าครับ เท่เตะมาดีครับ คู่นี้แข่งขันกันที่13แต้มไม่มีดิวนะครับ ชิงเงินรางวัลอยู่ที่ 20,000 บาทนะครับ เจ้าเท่เสิร์ฟมากะลามีเซนิดนึงครับโดนเหยียบแล้วครับ กะลาเหยียบใส่หัวเน็ตเลยครับลูกนี้ครับ แต้ม2เท่าครับ กะลาเสิร์ฟครับ เจ้านุเปิดได้ยกสวย เอาโดนกะลาเกี่ยวครับ เรียบร้อยดีครับอย่างนี้ครับ แต้ม3-2ครับกะลาเสิร์ฟครับ กะลาเสิร์ฟไปลูกออกนิดเดียวครับ นุ เสิร์ฟมากะลารับซ้ายสวยครับลากไปอย่างนี้จะเหลือแล้วครับเอาโดนเกี่ยวครับ เจ้าเท่โอ้เอาโดนเกี่ยว โอ้ลูกพลิกเน็ตลงครับ โอ้โห กะลาเหนียวแน่นมากครับ แต้มอยู่ที่3-2ครับ กะลาเสิร์ฟเข้ากลาง ลูกออกครับ2-3ครับเจ้านุเสิร์ฟไล่มาโอ้โหกะลายังทันครับ โอ้โห แต้ม3-2ครับกาลาเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ โจเทเปิดสวยครับโจนุยกสวยอย่างนี้ไม่มีปัญหาครับ ถ้ายกเข้าจุดก็ไม่น่ามีปัญหาครับสำหรับเจ้าเท่ครับ เจ้านุเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ เสิร์ฟไล่ขวามากาลารับสวยครับ โอ้โหแตะหยอดได้ดีครับ กาลาเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ อ้าวลูกนี้โจนุแตกครับ4-2ครับกาลาเสิร์ฟครับ โอ้โหหยอดนิดเดียวครับไม่ข้ามครับ โจเทเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ เสิร์ฟสายมากาลารับสวยครับลากหัวไปเรียบร้อยดีครับอย่างนี้ครับ กาลาเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับแต้ม4-2ครับ กาลาเสิร์ฟไล่มาไล่ขวามา โจเท sunback โอ้โหโจเท sunback ไม่เป็นครับ โอ้โห กาลาวัดใจหยอดเลยครับลูกนี้ครับ แต้ม2-5ครับ นุเสิร์ฟไล่ขวามากาลามีเซครับ ลากโด่งๆไปกาลาตีหัวไม่ข้ามครับ โจนุอินธรรมระเสิร์ฟหยอดกาลารับหลังเท้าเลยครับ แต่หยอดสวยครับ ใครจะกล้าเดินเข้ามาเกี่ยวล่ะครับลูกนี้ครับ
สีมา1,100แบ่งไข่มุก
กาลาไล่เสิร์ฟไล่ไปโจเทอย่างนี้ไม่น่ามีปัญหาครับ โจนุเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ เสิร์ฟใส่หัวอย่างนี้ก็โดนนี่ครับ เอ้าเกี่ยวส้นครับ โอ้ยกอย่างนี้โอ้ลงครับ โจนุเป็นฝ่ายเสิร์ฟ ไล่ขวามากาลารับมีเซครับลากไปโดนเกี่ยวหรือเปล่า โอ้ลูกหยอดต่อหน้าต่อตาเจ้านุไม่รับครับ กาลาเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ แต้ม5-4ครับ เสิร์ฟไปไล่ขวาเจ้านุเจ้านุเปิดสวยครับ ยกสวยครับ โอ้โห เจ้าเท่เหมือนเตะแบบแป๊กๆยังไงไม่รู้ครับ แต้ม4-5ครับ กาลารับซ้ายมีหลุดครับแต่หยอดเอาเจ้านุ กาลาเอาใหม่เถียงใช่ไหมเถียงใช่ไหม แต้ม5-4ครับกาลาเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ โอ้โหหยอดขวาเจ้านุครับออกครับ เจ้านุเสิร์ฟครับ4-5ครับ ไล่ขวามากาลาเปิดสวยครับ ห่างครับ โอ้โห เหยียบสะบัดข้อได้แรงมากครับลูกนี้ครับ กาลาเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ แต้ม5-4ครับ เสิร์ฟแทงกลางมานุเปิดได้ครับ ยกหล้นครับ เจ้าเท่ยังตามมาเหยียบได้ครับ แต้ม4-5ครับ เสิร์ฟมากาลาเปิดหัวได้ครับลากหัวไปอย่างนี้ก็เรียบร้อยดีครับ แต้ม5-4ครับกาลาเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ เจ้าเท่เปิดหนูยกสวย เอาโดนเกี่ยวครับ โอ้เจ้ากาลาลากไม่เข้าครับอุตส่าห์เกี่ยวอย่างสวยครับ โอ้โหเสียดายครับ แต้ม4-5ครับ โจเทเป็นฝ่ายเสิร์ฟ กาลาเปิดสวยครับลากสวยอย่างนี้ก็เรียบร้อยดีครับ เจ้าเทเปิดสวยครับเจ้านุยกสวย เจ้าเทเตะปัดลงหน้าเลยครับลูกนี้ครับ แต้ม4-5ครับ เจ้าเทเสิร์ฟครับ ไล่ขวามากาลารับไม่ดีเท่าไหร่ครับลากห่างนิดนึงโดนเกี่ยวเอากาลาเปิดหลังเท้าได้ครับเหยียบไหมโอ้ไม่ข้ามครับ2,000นะ อ๋อ กาลามั่นใจครับ กาลายกมือเรียกรับเองเลยครับ5 เท่านะครับกาลาเปิดซ้ายสวยครับ แตะหยอดเอาเจ้าเท่เกี่ยวครับ เจ้าเท่โอ้โหเก็บแต้มได้ครับ ขึ้นนำเป็น6-5ครับ เจ้าเท่เป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ หยอดขวามากาลารับได้ดี ทำยังไงโอ้โหเหยียบออกหลังเลยครับลูกนี้ครับนึกว่าจะเหยียบฝังครับ เสิร์ฟหยอด นุเปิดสวยยกสวยเตะดีครับ แต้ม6-5ครับ แข่งขันกันที่13แต้มไม่มีดิวนะครับ เสิร์ฟมากาลารับสวยครับลากหัวไปอย่างนี้ก็เรียบร้อยดีครับ แต้ม5-6ครับ กาลาเสิร์ฟครับ เจ้าเทเปิดสวย โนยกสวย เตะดีครับ แต้ม6-5ครับ เทเสิร์ฟไล่ซ้ายมากาลาเปิดสวยครับ ลากสวยแต่หยอดเอาโดนเกี่ยวครับ เจ้าเทเก็บแต้มได้ไหมครับโอ้ไม่ข้ามครับ5-6ครับกาลาเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ กาลาเสิร์ฟไล่ขวาไปเจ้าเท่ จน เจ้าเทรอเตะฝังหน้าอย่างเดียวครับ แต้ม6-5ครับ นุเสิร์ฟไล่ขวามากาลาเปิดสวยครับลากหัวไปเหยียบ โอ้โหเกือบโดนเกี่ยวเหมือนกันครับลูกนี้ครับ ครับแต้ม5-6ครับ กาลาเสิร์ฟหยอดไปเจ้านุเปิดขวา ยกซ้ายสวยงามครับ ถ้ายกอย่างนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวแน่นอนครับ6-5ครับเจ้านุเป็นฝ่ายเสิร์ฟ กาลาเปิดสวยครับ ลากสวยงาม โอ้โห แต้ม5-6ครับกาลาเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ เสิร์ฟหยอดกลางเจ้านุเปิดสวย ยกสวย แต้ม6-5ครับเจ้านุเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ เสิร์ฟหยอดกาลาเปิดหลังเท้าสวยครับ เอา เก็บแต้มเลยหรือเปล่าครับเรียบร้อยครับ ขึ้นนำเป็น7-5ครับ แต้ม7-5ครับ เจ้านุเสิร์ฟไล่ขวาไปเสิร์ฟสวยครับกาลามีเซครับลากห่างโดนเกี่ยวหรือเปล่าครับโดนเกี่ยวแล้วครับ ยกสวยมากครับโอ้โห กาลายกห่างไม่ได้นะครับก็ยกห่างนี้โดนเกี่ยวแน่ครับ แต้ม8-5ครับเจ้านุเสิร์ฟไล่ขวาอีกแล้วครับกาลารับเซนิดนึงครับ ลากเข้าจุดหรือเปล่า โอ้โห หรือว่าจะกาลาโดดมาไกลครับเขี่ยแค่ลงหน้าครับ แต้ม5-8ครับ กาลานี้ล็อกอยู่5นานแล้วนะครับ จะปลดล็อกเมื่อไหร่ครับ เสิร์ฟเข้ากลางมานุยกรับได้ครับยกสวย โอ้โห ถ้ายกได้นี่เจ้าเท่ก็เตะตายครับ8-5ครับ เจ้านุเสิร์ฟ หยอดขวากาลาเปิดหลังเท้ามีเซนิดนึงครับ เอายังเปิดได้ครับโอ้โหเจ้านุยกสวยโอ้โห ลูกนี้เปิดลูกแรกเซครับแต่ว่าเจ้านุไล่ยกได้ครับ ฝั่งไทยแลนด์ขึ้นนำ9-5ครับ เจ้านุเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ นุเสิร์ฟหยอดซ้ายไปกาลาเปิดสวยครับ โอ้โหเจ้าเท่เกือบเกี่ยวส้นได้ครับ แต้ม5-9ครับ กาลาเสิร์ฟหยอดเจ้าเท่มาเจ้าเท่ มีหลุดครับเอ้ย โอ้โหคนหนึงจะเตะคนหนึงจะโมงครับดีไม่เตะก้านคอกันครับ ผู้เกาเหรอครับ เจ้านุเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับแต้ม9-6ครับ เสิร์ฟไล่ขวาไปดีครับ กาลาลากหัวมาห่างครับโอ้โหเกือบโดนเกี่ยวเหมือนกันครับ แต้ม6-9ครับ กะลาเสิร์ฟแทงเข้ากลางเจ้าเท่ยังเปิดได้ครับ เอาแต้มของกะลาแน่นอนครับโอ้ โอ้กะลาใจร้อนไปครับลูกนี้ครับ คือจับลูกแรกแล้วมันสวยแล้วครับ เจ้าเท่เป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ แต้มนำอยู่9-6ครับ เสิร์ฟไล่ซ้ายไม่ข้ามครับ แต้ม6-9ครับกะลาเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ แทงเข้ากลางเหมือนเดิมครับเจ้าเท่ยังเปิดได้ครับเจ้านุยกสวย โอ้โห กะลาเกือบกระโดดเกี่ยวครับ เสิร์ฟไปไหนครับ ตัดขวากะลาเปิดสวยลากสวย6-9ครับ กะลาเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ เสิร์ฟหยอดขวามาเจ้านุเปิดสวยครับ ยกสวยครับ ว้าว ยกล้นไปนิดนึงครับ แต่เจ้าเท่ยังตามไปเขี่ยได้ครับ9-6ครับ เจ้านุเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เสิร์ฟพลิกเน็ตไปกะลารับลูกแรกมีเซครับลากมาโด่งๆมาเหยียบแรงครับ แต้ม6-9ครับ กะลาเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เสิร์ฟเข้ากลางมาเท่ยังเปิดได้ครับเจ้านุยกสวย เจ้าเท่รอเตะปักอย่างเดียวครับ แต้ม9-6ครับฝั่งอินธรรมระเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ โมเมนต์เวียดใหญ่ด้วย กะลา เหยียบเอ้ายังอยู่ครับต้องลากเองครับ กรรมการไม่ขานว่าเสียนะครับ นักกีฬาต้องเล่นต่อครับไม่เสียครับ แต้ม10-6ครับ ฝั่งทางด้านเจ้านุเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ เสิร์ฟไล่ซ้ายไปกะลาลากสวยครับโอ้โห กะลาเริ่มเหยียบหนักขึ้นครับ <laughs> โอ้โหเจ้านุเปิดได้ครับเจ้านุยกล้นครับ โอ้ยลูกนี้เขี่ยไม่โดนอีกแล้วครับแต่ว่าเจ้ากะลาตกใจครับ แต้ม10-6ครับเจ้าเทเสิร์ฟไป กะลารับสวยครับลากมาสวย เจ้านุเกี่ยวขาขวาไม่ได้ครับ แต่6-10ครับกะลาเสิร์ฟหยอดมาเจ้าเทเปิดสวย ยกสวยครับ โอ้โห ลูกปิ่มเน็ตเลยนะครับจะล้นแหล่ไม่ล้นแหล่ครับเจ้าเท่ยังตามไปเตะได้ครับ แต้ม10-6ครับเจ้าเท่เป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ เสิร์ฟหยอดซ้ายไปเอ้ากะลาแตกครับ เพิ่งแตกให้เห็นลูกแรกครับกะลาครับ แต้ม11-6ครับเจ้าเท่เป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ โอ้โหเสิร์ฟง่ายไปครับลูกนี้ครับกะลาลากมาเอาล้นครับ เก็บแต้มได้หรือเปล่า โอ้โห เอาละครับฝั่งทางด้านอินทามระขึ้นนำ12-6 ครับ แต้ม12-6 ครับ ฝั่งทางด้านเจ้าเทเสิร์ฟครับปิดเกมเลยหรือเปล่าครับ เอาลูกออกกาลารับครับ กาลาแก้ไขมาฟรีบอลมาแล้วครับเอาละครับเจ้านุยกสวยจบเลยหรือเปล่าจบเลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ผลการแข่งขันครับฝั่งค่ายอินทามระเอาชนะ เจ้ากาลาเมียนมานะครับไปได้ด้วยสกอร์ 13-6 ครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ
ฮะ โอเคครับผม
ขอบคุณครับ
ได้ครับลาบงัว3 โลครับ ได้ครับ